สวัสดีค่ะ เรามาออกกำลัง ดูบรรยากาศ วิ่ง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  <coughs> โอ้ยก่อนจะวิ่ง เฮ้ยสวยงาม
ยำมีหัวปีนะไงที่เขาใส่พริกเผา
บรรยากาศ
ยำหัวปีกุ้งสด
ยกมือหน่อยยูฮู สู้ไม่สู้ สู้สู้
เลาะละพี่
เหนื่อยไหมเหนื่อย สู้ไม่สู้สู้สู้อู้ ไปเลยไป
ไปเลยไปเลยไปเลยเล
ไปไปไป
ย
ภาพก็จะสั่นๆหน่อยนะจ๊ะ ออกกำลังกายกันจ้า เดี๋ยวให้ดูข้างคลองนะ บ้านเราจะเป็นคลอง คลองนี้เป็นคลองที่เอาไว้ อ่า สูบน้ำเข้า
วันนี้ไอ้บ้านมันงง
เข้าสวนผัก ฮะ
เออเนี่ยถุงสิบอ่ะ
อะไรนะ
ได้ชะลอ
ไม่ได้ไม่มีที่ทำ
นั่นเนี่ย
โอ้ย
งาม
อืมฮะ
อืม เอา
ฉันว่าฉันเคยมองเห็นอยู่ไหนวะ
เอามาดักดักกุ้งไหม
อ๋อนี่เอง
เราลองเอามาดักกุ้งไหมของของพี่ฟ้า
อ๋อ
อันนั้น
ไม่ดักหรอกนะกินไม่ดี
เหรอ
เดี๋ยวท้องเสีย
มันก็ไปตรงนู้นสิตรงบ้าน
ไม่เอาซื้อเขาดีกว่า
ไม่ก็คือเราเราได้เราก็ให้คนอื่นก็ได้นะถ้าเราไม่กินอ่ะ
อุ้ยชอบมันลูกกระล่าเลย
โหยชอบสวย
สามสิบบาท
แต่ติดลูกหลายอ่ะคอยดูดิ
เราไม่กินเราก็ให้คนอื่นเขาไปก็ได้
ไม่ได้เหนื่อยเรา
ไม่
เหนื่อยเราแล้วไปสบายคนอื่นอีก
ความสุขไง
พูดยังไงไม่เคยทำนะเรานะ
ใช่อืม
พูดเนี่ยเหมือนคนใจดำนะ พูดเนี่ยเหมือนคนใจดำไม่เอาใคร
ไม่ เออแต่จริงๆอะ
ลึกๆ
อะไรนะคุณอยู่อะไรนะ <laughs> ปิดทองหลังพระนี่เองอะ
เออ
คำ
นี่แหละถึงได้บอก
คำพูดเนี่ยคำพูดคุณไม่เอาใครนะแต่จริงๆคุณปิดทองหลังพระนะคุณปีเตอร์
อืมอืม อืม ต่อไปนี้ไม่ต้องปิดทองหลังพระ
อืม
ปิดข้างหน้าเลย
เออปิดข้างหน้าเลยซึ่งๆเลย
อืม
ข้างหน้าปิดไม่ได้ที่คนเยอะ
ปิดข้างหน้าเลย
อายเหรอ
คนเยอะที่เบียดเสียดเข้าไปติดไม่ได้ดิ
อาย อายเลยต้องปิดทองหลังพระ
เออ
คุณปีเตอร์
ทำอะไรทำต่อหน้า ปิดก็ปิดข้างหน้า
ใช่ไหม
ต่อไปนี้ไม่ต้องมาปิดข้างหลังไม่ต้องมาทำข้างหลังอยากทำทำไม่อยากไม่ทำ
สู้สู้ เออ ใช่
อืม
โอ้ย อากาศกำลังดีเนาะอบอ้าว
อยากให้ตกไหมล่ะ อยากให้ตกไหม
ไม่ไม่พอแล้วพอแล้ว อย่ามาเลย อีกอย่าง อีกอย่างแล้วก็ถอนต้นไอ้นี่ออกหมดแล้ว กฐิน
อืม
เราไม่ต้องการละฝน
ให้มันแห้งมันจะได้ตาย
อืมอืม อืม อืมโอ้ เอากวางน้อยทักทายกวางน้อยจ้า
นี่ตัวนี้ก็สวย
กวางน้อยกวางน้อย ทักทายจ้าทักทายทักทายกวางน้อยบ๊ายบายกวางน้อยกวางน้อยทักทายทักทาย
นายแบบก็เดิน
โอ้โหเดินสายตูดนะ
อะไร
นี่ไง นี่ ไอเตี้ยเนี่ย เดินสายตูด
เดินสายตูดไข่ห้อย
เดินเป็น
อืม
เดินเป็นนายแบบเลย
อืม
ซ้ายขวาซ้ายขวา
เดี๋ยวดูน้ำก่อนนะ ดูน้ำทางนี้
กำลังแล้วบอกกำลังมาแล้วกำลังมาแล้ว
นะ ดูน้ำหน่อยจ้า อืม โอ้ น้ำเต็มทุ่งเลยจ้า บรรยากาศฮะ อืม ดีนะไม่ได้ทำนา อืมบรรยากาศนะ โอ้ น้ำมาแล้วนะ ไปค่ะ ออกกำลัง ออกกำลังกายกันต่อ ท้องฟ้า สวยงาม
ตอนเย็นไงลูกค้าเยอะเขาเอามาช่วยกันขายของ
ใช่ไหม
เนี่ยไอ้บอล เย็นลูกค้า
บายบายสวัสดีค่ะเอาบายบายหน่อย
บายบาย
บายบายแล้วเจอกันใหม่